สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านจ้า สวัสดี FC หวยฮานอยแล้วก็หวยลาวทุกๆท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าเมื่อนี้จอยกามีแนวทางฮานอยรวม4นอยงวดประจำของวันที่15เดือน11 2564มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมตามเคยจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่15ค่ะมาเบิ่งผลสรุปวันที่14กันก่อนนะจ๊ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยจ้า ชุดเน้นจอยให้เด่น50วิ่งรูดจ้าชุดกันจอยให้เด่น7จ้า ผลสรุปน้อยเฉพาะกิจออก9 3 5 3 5อันจอยรูดไปเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะกิจ2ตัวล่างออก9 6 9 6อันนี้จอยก็หลุดไปเนาะจ้า น้อยพิเศษ0 2 7 2 7จอยก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะจอยมีแต่3 7 7 3จ้าจอยมาเข่าเด่น7จ้า สำหรับไซรูดไซวิ่งตามไปรูดไปวิ่งกันเข่าเนาะจ้ะเนาะ2 7น้อยพิเศษ2ตัวล่าง2 2 2 2จอยก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะ น้อยปกติ940 40อันนี้จอยเข้าตัวกลับจ้ะ04จ้าแถมมาตัวเน้นด้วยจ้า น้อยปกติ2ตัวล่าง6 9 6 9อันนี้จอยกะ ลุดไปเนาะจ้ะเนาะ VIP 6 6 1 6 1อันนี้จอยกะลุดไปเนาะจ้ะเนาะ VIP 2ตัวล่าง40เอา40นี่มาเด้งเนาะจ้ะเนาะ40น้องจอยกะเข้าตัวกลับอีกจ้ะ0 04เนาะจ้ะเนาะแถมเป็นตัวเน้นที่จอยเน้นให้ด้วยจ้าแนวทางฮานอยรวม4น้อยวันที่14เดือน11จอยเข้า2น้อยเนาะจ้ะเนาะก็คือน้อยปกติจ้า40 40จอยเข้าตัวกลับ04จ้าแถมมาตัวเน้นด้วยทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะก็น้อย VIP จ้า2ตัวล่าง40อีกเนาะจ้ะเนาะ40จอยก็เข้าตัวกลับ04จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้าแล้วก็มาเข้าเด่น0วิ่งรูด0จ้า เด่น7จ้า สำหรับไซรูดไซวิ่งเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าไปรูดไปวิ่งก็สิได้2772น้อยพิเศษเนาะจ้ะเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางการซีมีเขามีรูดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปนกันไปเนาะจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นฮานอยรวม4นอยงวดประจำของวันที่15เดือน11 2564ชุดเน้นจอยจะให้เด่น3 8จ้าเด่น3เด่น8วิ่งลูดเนาะจ้า3ก็มี30 32 34 37 8ก็มี81 84 86 89คู่เด่น38เนาะจ้ะเนาะถ้ามักคู่เด่นก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าคู่เด่น38ชุดกันเด่น0จ้า ถ้ามัก0ก็นำ0ไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้า0ก็มี01 03 06 09เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้าตัวเน้นอยู่ในชุดกัน03 86 32เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าแนวทางก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า